พามาชม Suzuki Swift นะครับ อัปเกรดหลอดไฟหน้าใหม่ นะครับเป็นหลอด LED ตัวท็อปนะครับ สว่างกว่า 15 เท่านะครับ รวมถึง รับประกันยาวนานถึง 2 ปีนะครับ ตัวนี้ฮะ นี่เช็คค่าความสว่างตั้งสูงต่ำนะครับ ตั้งจุดรวมแสงด้วยเครื่องนะฮะมั่นใจได้เลยนะครับ แล้วก็คันนี้มาด้วยอาการไฟมันไม่ติดนะครับ สิ่งแรกที่เราเช็คก็คือใช้เครื่องมือนะครับ ที่ เป็นเครื่องมือทันสมัยนะฮะใช้ในการตรวจวัด นะครับ เพื่อจะสรุปงานได้ไวขึ้นนะครับ อันนี้มี delay นะครับกับฟิวส์นะที่มีปัญหารวมถึงลูกค้าอัปเกรดหลอดด้วยนะฮะ ก็เกิดจากหลอดเดิมนะฮะย้อนนะครับช็อตแล้วย้อนเข้าตัวกล่องควบคุม นะครับในส่วนของ delay และฟิวส์นะฮะแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้รับประกันยาวนานถึง 2 ปี ใครทำไฟกับเราก็ดูแลแก้ไขให้เช็คระบบให้เรียบร้อยเลยนะครับ แบบนี้ฮะ ใครอยากอัปเกรดหลอดให้มีความสว่างก็เข้ามาหาเราได้ครับ